สมบัติขังปอบ แดดยามเย็นแผดแสงลำไรแดงเรือฉาบทับหมู่ไม้และหลังคาเรือนจากทิศตะวันตก ควันไฟลอยอ้อยอิงแทรกผ่านตามช่องว่างเพียงน้อยนิดของหญ้าคาที่สานวางทับกันเป็นหลังคา เสียงเครื่องใช้ในครัวกระทบกันดังก้องแก๋งเป็นสัญญาณว่าเวลานี้แต่ละครัวเรือนผู้เป็นเมียกำลังตาเตรียมอาหารสำหรับลูกและผัวและบ้านอีกหลายหลังที่เริ่มตั้งวงกินอาหารกันแล้ว ไอ้มิ่งและไอ้มีสองสี่พี่น้องผู้ใช้ชีวิตโดยไร้พ่อแม่คอยดูแลมาตั้งแต่เด็กมันทั้งคู่เป็นลูกกำพร้าพ่อและแม่ถูกฟ้าผ่าตายที่กลางไร่อันเป็นมรดกตกทอดให้แก่มันทั้งสองเมื่อครั้งที่พวกมันอายุได้เพียงแปดขวบลุงและป้าเลี้ยงดูมันจนกระทั่งอายุย่างเข้ายี่สิบปีเต็มและพร้อมจะดูแลและมรดกกว่ายี่สิบไร่ซึ่งเป็นของของพวกมันโดยชอบธรรม ราวกับว่าสวรรค์ให้เวลาลุงกับป้าของพวกมันเพียงแค่นั้นเพราะสองวันหลังจากที่ลุงอ่ำลุงแท้ๆที่ดูแลมันสองคนมาตั้งแต่เล็กกล่าวด้วยน้ำเสียงยินดีว่า พวกมึงโตพอจะดูแลที่นาแล้วนะลุงกับป้าหมดหน้าที่ที่จะดูแลแล้วเอาไปจัดสรรแบ่งกันเอาเด้อไอ้มิ่งไอ้มีเอ้ย ทั้งลุงและป้าก็ถูกฟ้าผ่าตายยังจุดเดียวกันกับที่พ่อแม่ของพวกมันตายมันเป็นเรื่องน่าฉงนปนขนลุกสำหรับผู้คนที่รู้เรื่องนี้มาตั้งแต่ต้น ฉะนั้นเมื่อสิ้นเสาหลักคู่ที่สองมันสองคนพี่น้องจึงต้องใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังกันจริงๆการกินการอยู่ต้องช่วยตัวเองทุกอย่างซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะลุงกับป้าสั่งสอนอบรมมันตั้งแต่เล็กๆให้รู้จักการเอาตัวรอด เย็นนั้นหลังจากเสร็จสิ้นงานศพของลุงอ่ำและป้าใบ สองพี่น้องยืนเคียงกันมองจุดเกิดเหตุที่ยังมีคราบดำๆซึ่งหลงเหลือจากสายฟ้าที่ฟาดลงมาใส่ร่างหญิงชายวัยชราผู้มีพระคุณ แม้ภายนอกจะดูเป็นคนแข็งแกร่งพูดน้อยนิ่งขรึมแต่ทั้งคู่ก็หลั่งน้ำตาออกมาเป็นสายเมื่อย้อนคิดถึงวันเวลาที่ผ่านมาหากไม่ได้ลุงกับป้าชีวิตของพวกมันคงจะสิ้นไปนานแล้วจะเอายังไงต่อดีล่ะไอ้มิ่งต่อไปนี้เหลือแค่มึงกับกูแล้วนะ จะเอาไงก็ต้องใช้ชีวิตให้ดีให้ลุงกับป้าพ่อแล้วก็แม่หมดห่วงนะสิวะ ไอ้มิ่งเอ่ยตอบผู้เป็นน้องชายเมื่อได้ยินอีกฝ่ายเอ่ยถามแบบนั้น ตะวันจวนเจียนจะลับเหลี่ยมเขาอยู่ลอมรอขณะที่ทั้งคู่หันหลังตั้งใจจะกลับเรือนอยู่นั่นเองหางตาของไอ้มีเกิดเหลือไปเห็นอะไรสักอย่างวาววับสะท้อนแสงแดงวาบของดวงตะวันอยู่เหนือจุดที่ทั้งพ่อแม่และลุงป้าของมันตายขึ้นไปศอกเศษมันหันควับกลับไปเพ่งมองจนพี่ชายสงสัย เห็นอะไร อะไรไม่รู้แวบแวบวับวับอยู่ตรงนั้น ไอ้มีตอบพร้อมเดินดุ่มไปยังจุดนั้นทันทีโดยมีไอ้มิ่งเดินตามด้วยความสงสัย เมื่อไปถึงสิ่งที่พบกับไม่ใช่แก้วมณีหรือเพชรนิลจินดาแต่มันกลับกลายเป็นก้อนหม้อดินเก่าคร่ำคราอายุน่าจะสักหลายสิบปี นี่นะหรือที่มึงบอกว่าสะท้อนแสงแยงตาดูท่าจะตาพร่าแล้วมั้ง ไอ้มิ่งว่าขอนิ้วลงไปยังก้นหม้อดินนั้นแทนที่จะได้ยินเสียงแน่นๆแต่กลับเป็นก้องสะท้อนเหมือนว่าข้างในโหว่โล่งไม่มีดินเข้าไปอุดนั่นเองทำให้มันสองพี่น้องมองหน้ากันตาลุกวาว สมบัติมันทั้งคู่อุทานขึ้นพร้อมกัน แม้จะอยู่ในสถานะที่ค่อนข้างมั่งมีในระดับหนึ่งแต่ความโลภย่อมไม่เข้าใครออกใครลองขึ้นชื่อว่าสมบัติแล้วไม่ว่าใครก็ต่างอยากได้ ไอ้มิ่งและไอ้มีมองหน้าวัตถุที่พอจะขุดหม้อดินใบนั้นขึ้นมาได้ที่สุดก็คว้าเอาไม้ท่อนหนึ่งขึ้นมาปลายมันแหลมพอจะขุดดินได้แต่ไม่ใช่กับพื้นที่แห้งแตกกระแหงจุดนั้น โอ้ยดินแข็งชิบหาย ไอ้มีว่าแล้วก่อนที่ไอ้มิ่งจะทันได้ตอบประการใดไอ้มีกระแทกปลายไม้แหลมนั้นลงใส่ก้นหม้ออย่างแรงทีสองทีเท่านั้นเสียงดังโพรก็ลั่นให้ได้ยินถนัดชัดเจนพร้อมกับแรงอัดอากาศที่เหม็นเหมือนซากเน่าอวยพุ่งใส่หน้ามันทั้งคู่จนผงาหงาย <coughs> แวะ แวะโอ้ยเสียหัก ไอ้มิ่งสำลักและอ้วกออกมากองโตกำลังจะหันไปด่าน้องชายและเมื่อเห็นสิ่งที่ไอ้มีล้วงเอาออกมาจากภายในหม้อสายตาและความคิดของมันพลันเปลี่ยนไป ทอง ภายในหม้อดินเก่าข้ามครานั้นอัดแน่นไปด้วยทองคำทั้งในรูปของกำไลและสร้อยข้อมือมากมาย ยามนี้พวกมันทั้งคู่กลายเป็นเศรษฐีในหมู่เศรษฐีแล้วอย่างไม่ต้องสงสัยช่วยกันกอบโกยเอาสมบัติที่ว่าใส่ในพกเสื้อแต่ดูแล้วจำนวนมันมากกว่าที่คิดที่สุดจึงตกลงกันว่าไอ้มิ่งจะกลับไปที่บ้านเอาถุงย่ามมาใส่โดยให้ไอ้มีเฝ้าเอาไว้ อ้าวไอ้มิ่งนั่นจะรีบไปไหน ลุงหลามเพื่อนบ้านร้องถามด้วยความแปลกใจเมื่อเห็นท่าทีร้อนรนของไอ้มิ่งยิ่งเห็นอาการของมันสะดุ้งโหยงเหลียวมองหน้าตาตื่นตอบตะกุกตะกักยิ่งแปลกใจเข้าไปใหญ่ ปะเปล่าไม่ไม่ได้รีบ มันตอบแล้ววิ่งหายไปกับความสลัวรางลุงหลามได้แต่มองตามด้วยความฉงนบ่นกับตัวเองเบาๆไม่รีบไม่รีบแต่เสือกวิ่งเหลียวหลังเนี่ยนะเอออะไรของมัน พักใหญ่ๆไอ้มิงก็วิ่งปูเลงมาจุดที่ไอ้มีรออยู่กับทรัพย์สมบัติมากมาย แต่แล้วก็ต้องแปลกใจที่บริเวณนั้นไม่เห็นใครเลยแป๊บหนึ่งในความคิดคือน้องชายโกยเอาสมบัติไปแล้วเพียงคนเดียว ไอ้มิ่งปีเข้าไปดูยังหม้อดินด้วยความเดือดดาลแล้วก็เลิกคิ้วสูงเมื่อเห็นว่าในนั้นยังมีสมบัติอยู่อีกมากมายแล้วน้องชายตนเล่าหายไปไหน ไอ้มีไอ้มีโว้ยอยู่ไหนวะไอ้มี ไอ้มิ่งร้องเรียกอยู่นานก็ยังไร้วี่แววแสงสุดท้ายของวันหมดไปนานแล้วช่องว่างของเวลาระหว่างรอดวงจันทราและดาราฉายแสงจันทร์จากฟากฟ้าเป็นช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุด ไอ้มิ่งเหลียวไปมองรอบกายเห็นแต่สีดำปานม่านกำมะหยี่ของราตรีกาลเท่านั้น เสียงใครคนหนึ่งเยื่องย่างมาทางด้านหลังไอ้มิ่งหันควับด้วยอาการตกใจจากที่เห็นเงานั้นดำกว่าความมืดรอบกายลักษณะที่มองปราดเดียวก็จำได้ทำให้รู้ว่านั่นคือน้องชายที่มันเองสงสัยว่าหายไปไหน เอ้าไอ้มีหายไปไหนวะกูเรียกหาอยู่ตั้งนาน หิว นั่นคือคำตอบของไอ้มีทั้งน้ำเสียงและทำนองแปลกหูอย่างน่าประหลาดซึ่งมันยังกลับเข้ามาพร้อมความเย็นเยือกอย่างน่าขนลุกอีกด้วย หิวงั้นก็รีบๆเอาสมบัติกลับบ้านแล้วไปหาข้าวกินกันค่ำขนาดนี้เห็นทีต้องฝากท้องกับข้าวต้มร้านเจ๊เกียวแล้วล่ะมาเร็วๆหิวกินได้ไหมไส้นะ อืมได้สิวะจะตับไตไส้ม้ามอะไรกูก็ให้มึงกินได้หมดแหละจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จแล้วไปสั่งเอาโลดร้านเจ๊เกียวเขามีหมดนั่นละ ไอ้มิ่งบอกพร้อมก้มหน้าก้มตาหยิบสมบัติเข้าใส่ย่ามด้วยอาการรีบร้อน กินได้จริงๆหรือตับไตไส้ม้ามได้ทุกอย่างเลยหรือ เออ ไอ้มิ่งตอบด้วยอาการรำคาญใจแล้วก็ต้องสะดุ้งเพราะจู่ๆไอ้มีเกิดระเบิดเสียงหัวเราะแหบแห้งออกมาจนน่าขนลุก <laughs> กินได้สินะกูกินได้สินะ <laughs> พร้อมกันนั้นไอ้มีพุ่งเข้าใส่ไอ้มิ่งด้วยความรวดเร็วสองมือผลักและกดไหล่ของมันจนล้มหงายพร้อมเอาไว้ไอ้มิ่งร้องลั่นด้วยความตกใจเพียงครั้งเดียวความเจ็บปวดแสนสาหัสก็ประดังประเดเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้งมันเจ็บปวดจนร้องไม่เป็นภาษา ไอ้มีกัดเข้าที่ต้นคอกระชากเนื้อหนังเส้นเอ็นตรงนั้นจนเลือดสาดแล้วก็ซวกนิ้วเข้าไปยังกระบอกตาควักเอาลูกตาทั้งสองออกมาด้านนอก ไม่พอยังตวัดฝ่ามือซึ่งมีเล็บแหลมคมเข้าไปที่ท้องเปิดเนื้อหนังลากเอาเครื่องในตับไตออกมากินอย่างอร็ดอร่อย เสียงฝูงหมาเห่าหอนเย็นยะเยือกแว่วมาจากทิศทางใต้ของหมู่บ้านซึ่งส่วนใหญ่เป็นไร่นาเทือกสวน หลายคนรู้สึกขนลุกแต่ไม่ได้แปลกใจอะไรเพราะคิดว่าคงเป็นอาการติดสัดนอกฤดูที่อาจจะพบเห็นได้บ้างเป็นบางครั้ง ยกเว้นก็แต่ลุงศรีลูกศิษย์ของหลวงพ่อปังพระผู้มีวิทยาคมเก่งกล้าในอดีตซึ่งแกยังดำรงตำแหน่งสัปเหร่อของหมู่บ้านซึ่งเวลานี้นั่งตำจอกยาดองสูตรเด็ดแก้มมะขามเปียกที่บ้านของลุงหลาม เอมันแปลกๆอยู่นะอีแบบนี้ แปลกอะไรของมึงล่ะไอ้สีเสียงหมาหอนหรือเรื่องของไอ้มิ่ง ลุงหลามถามด้วยความสงสัยเมื่อได้ยินลุงศรีเจอแก้วที่คบหากันตั้งแต่เป็นเด็กวัดจนตอนนี้แก่งอมหัวสองสีกลางออกมาหลังจากตนเล่าเรื่องของไอ้มิ่งให้ฟัง ยังไม่ทันได้คำตอบเงาตะคุ่มของใครคนหนึ่งก็เดินดุ่มๆผ่านรั้วบ้านทั้งคู่หันควับไปมองตามสัญชาตญาณก็เป็นไอ้มีท่าทีของมันเดินแข็งทื่อเหมือนรูปปั้นเดินได้ เอ้านั่นไอ้มีไปไหนมากับสมืดค่ำเชียว เงียบไม่มีคำตอบใดๆสำหรับคำถามของลุงหลาม อะไรของมันวะแปลกๆทั้งพี่ทั้งน้องแล้วพี่มึงไปไหนเล่าไอ้มี ลุงหลามร้องถามอีกคราวนี้ไอ้มีหยุดชะงักค่อยๆเอียงหน้ามองและแย่ยิ้มเย็นเยือก ใบหน้าที่ต้องแสงตะเกียงรั้วนั้นดูหน้าหวาดหวั่นจนลุงหลามใจกระตุก ทางด้านลุงศรีเห็นแบบนั้นก็ดีดตัวขึ้นยืนจังกามือขวาย่ามประจำตัวที่แขวนเอาไว้เตรียมพร้อม ไอ้มีเห็นแบบนั้นก็กระโจนถอยหลังไปอีกสองสามก้าวระเบิดเสียงหัวเราะออกมาด้วยความสะใจปากของมันฉีกกว้างจนถึงแก้มซ้ำยามนี้มันยังกระโดดขึ้นไปเกาะอยู่ที่รั้วไม้ระแนงเล็กๆซึ่งไม่น่าจะมีมนุษย์คนใดทำได้ อะอะไรกันนั่นมันอะไรกันไอ้มีมึงเป็นอะไรไป นั่นไม่ใช่ไอ้มีแล้วอาการแบบนี้มันกำลังถูกสิง ลุงศรีว่าจ้องเขม็งมองไปยังร่างของชายหนุ่มบนรั้วไม้ในใจก็พึมพำพระคาถามือก็ควานหาสิ่งของที่จำเป็นต้องใช้ในยาม พลันไอ้มีเอียงหน้ามองด้วยความสนใจเล็กน้อยก่อนจะฉีกยิ้มหัวเราะแหบแห้ง อ๋อ มึงเป็นลูกหลานของไอ้โลนนั่นหรือ <laughs> ไม่ขนามือกูหรอก ไม่ใช่ลุงศรีว่า กูเป็นศิษย์ศิษย์ที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาและหน้าที่ในการสะกดมึงอีกครั้งยังไงล่ะ พร้อมกันนั้นลุงศรีขว้างมวลข้าวสารลงกับพื้นตรงหน้า ทันทีนั่นเองไอ้มีเหมือนกระตุกอย่างแรงพลิกตกจากรั้วไม้ระแนงนอนดิ้นพลาดกับผืนร้องเอะอะด้วยความโมโห เอือเอือปล่อยกูปล่อยกู อิติปิโสภควายะมะราชโนมะระนางสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ลุงศรีว่าคาถาบูชาท้าวเวสพร้อมกับเดินเข้าไปหาไอ้มี แกวางรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณขนาดหนึ่งนิ้วลงตรงหน้ามันจากนั้นแกก็เปลี่ยนเป็นยืนอยู่ด้านศีรษะของไอ้มีที่แสดงท่าทีหวาดกลัวออกมาอย่างรนลานมือซ้ายถือตุ๊กตาดินเผารูปคนมือขวาถือมีดหมอ สวดพระคาถาที่ได้ร่ำเรียนมาลากปลายมีดไปตามร่างของไอ้มีแล้วจดปลายมีดลงในหุ่นดินปั้นครั้งแล้วครั้งเล่า ขณะเดียวกันไอ้มีหวีดร้องสุดเสียงจนคนแถวนั้นออกมามุงดู อาการของมันเริ่มอ่อนแรงลงตามลำดับจนในที่สุดมันก็สำรอกเอาเนื้อหนังก้อนเลือดออกมากองโตคนที่ยืนมุงดูอยู่ตรงนั้นต่างก็แตกฮือเบือนหน้าหนีเพราะสะอิดสะเอียนกับทั้งภาพและกลิ่นที่ได้สัมผัส หลังจากอาการของมันดีขึ้นไอ้มีพาลุงศรีไปยังจุดที่มันทั้งคู่พบหม้อสมบัติและมันยังบอกอีกว่าระหว่างที่รอไอ้มิ่งกลับจากไปเอายามมีชายชราคนหนึ่งแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าและเครื่องประดับทองอร่ามเดินเข้ามาหากดหัวมันไว้แล้วมันก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย ที่นั่นพบศพของไอ้มิ่งในสภาพถูกกัดกินจนเละเทะลุงศรีบอกว่า ทรัพย์สมบัติที่เห็นนี้เป็นของที่ใช้สะกดวิญญาณปอบเจ้าที่เมื่อก่อนเป็นคนมีวิชาที่ร่ำรวย ด้วยความที่บ้าวิชาทำให้ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้กลายเป็นปอบไป ผู้ที่จัดการสะกดกักขังวิญญาณของปอบเจ้าที่ไว้ในเครื่องประดับที่มันหวงแหนก็คือ หลวงพ่อปังท่านมอบหมายเอาไว้ว่า ปอบเจ้าที่มันจะกลับมาอีกครั้งเพราะเมื่อท่านมรณภาพสะกดย่อมคลายให้ลุงศรีซึ่งรับถ่ายทอดวิชาโดยตรงคอยทำหน้าที่สะกด เมื่อก่อนหม้อดินใบนี้ถูกฝังเอาไว้ห่างจากจุดที่ไอ้มิ่งและไอ้มีเจอเกือบร้อยเมตรไม่รู้ด้วยเหตุใดมันจึงมาปรากฏที่นี่แต่อย่างไรเสียปอบร้ายก็ถูกกักขังอีกครั้ง ทางด้านไอ้มีอย่างไรเสียมันก็ถูกจับเข้าตารางด้วยข้อหาฆ่าคนตายเพราะกฎหมายไม่เชื่อเรื่องผีสาง มันต้องชดใช้กรรมที่ไม่ได้เป็นคนก่ออีกหลายปีแล้วรอเวลาออกมาร่ำเรียนวิชากับลุงศรีเพราะจากที่ดูดวงชะตาแล้วมันคือผู้สืบทอดวิชาคนต่อไป เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ สมบัติขังปอบขอบพระคุณครับ
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใดแอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ